เดี๋ยวมันจะลามมันสิ เดี๋ยวล้อมล้อม
โอ้ หาหมองโทรศัพท์ไว้แขนไว้ที่อะไร
มือเราไปล้างก่อน
ไวเลย
ไปเดี๋ยวเราจะได้ไปฝั่งนู้น
อันนี้เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเปิง ไว้อยู่กันฝนพี่น้อง นี่อุปกรณ์การกิน
เกือบคอย มาลูกมา น้ำมันขึ้นเรื่อยๆเด้อพี่ มามามาเร็ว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 
มามามาเร็วเร็ว
ทีหลังมึงก็ต้องไปเดินไปนำเขา
อ้าว
มาติดอีหยังนี่ล่ะมัน
ติดเครือหรือเปล่า
มึงจะแสลนไปทีหลังน่ะ
หรือติดหญ้า
นั่นนั่นอยู่โพงนั่นพี่โพง
หึ่ง เกือบบ่ เกือบตายบ่ เกือบตายบ่
แสลน
ฮะ หือ เสียงแฮงน้ำแหลมซะ
สงสัยนี่มันมีหยังเครือ พวกเครือพวกอันนี้ล่ะ อยู่หม่องเนี่ย